คุณผู้ชมวันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะที่ Inside YouTube นะวันนี้จะเอาเทคนิคดีๆนะคะกับการทำ YouTube นะคะสำหรับใครที่เป็นน้องใหม่หรือว่าเป็น YouTube มือใหม่อยู่เนาะเดี๋ยวมาฟังไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องมีหัวข้อหลายๆหัวข้อนะคะจะแยกแยะให้นะคะสตาร์ก็ list มานะคะหัวข้อต่างๆที่จะพูดถึงนะคะก็คือ เคล็ดลับการทำ YouTube นะคะทำยังไงให้สำเร็จแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกๆครั้งนะคะเวลาทำ YouTube เนี่ยเราก็จะต้องคิดถึงก่อนเลยนะคะว่าเราจะทำคลิปอะไรที่เราชอบหรือว่าทำคลิปอะไรที่จะให้คนดูนะคะ ข้อสำคัญหลักๆเลยก็คือเราต้องทำสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะแบบนี้ให้ระบบมันจดจำนั่นเองนะคะว่าสมมติว่าเราอยากจะทำกับข้าวอะไรแบบนี้นะคะเราก็ทำ กับข้าวสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราถนัดสมมติว่าอาหารจานเส้นแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็คิดก่อนว่า ใน อาหารจานเส้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาความเป็นอาหารจานเส้นเนี่ยมา adapt กันจะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเป็นผัดเป็นอะไรอย่างนี้ก็ช่างนะคะจะเป็นเส้นแบบวุ้นเส้นจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ต่างๆนะคะอันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆ for example นะคะว่าการทำ YouTube เนี่ยระบบเขาก็จะเหมือนเก็บข้อมูลสิ่งที่เราป้อนเข้าไปในระบบแล้วหลังจากนั้นเหมือนเขาก็ส่งไปให้คนดูใช่ไหมคะทีนี้พอคนดูเริ่มชอบเริ่มติดตามช่องของเราแล้วนะคะพอเราทำอาหารจานเส้นเขาก็จะมีความคาดหวังว่าคลิปต่อไปเราก็จะทำอาหารจานเส้นอีกชิ้นเดิมนะคะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เขาชอบกินเส้นอย่างเงี้ยเขาก็จะ อยากที่จะกลับมาดูแบบเดิมๆนะคะแต่อาจจะเปลี่ยนบ้างวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่เส้นอันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่อีกเส้นหนึ่งก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่แบบเส้นหมี่เส้นเหลืองเส้นอะไรก็ว่าไปแล้วอย่างเช่นสมมติว่าเรามีเส้นเหลืองอย่างเดียวเราสามารถที่จะเอาเส้นเหลืองเนี่ยมาทำอะไรได้บ้างนะคะเราก็เอาเส้นเหลืองมาผัดเส้นเหลืองเอามาทำหมี่เกี๊ยวหมูแดงอะไรอย่างนี้สมมติใครที่ทำช่องอาหารเรารู้สึกว่าถนัดกับการทำแบบอาหารจานเส้นแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สตาร์อยากจะแนะนำว่ามันต้องทำซ้ำๆเดิมๆนะคะอดทนทำไปก่อนนะคะอันนี้คือความสำเร็จแบบง่ายๆแบบไม่ต้องคิดเลยนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะคะ หรือว่าในกรณีที่จะทำเกษตรหรือทำอะไรก็ช่างนะคะสมมติว่าเราจะพูดถึงเรื่องปุ๋ยอินทรีย์เรื่องจุลินทรีย์ของการทำให้พืชเจริญเติบโตอะไรแบบนี้นะคะเราลองพูดเดิมๆซ้ำๆดูนะคะเลือกสิ่งที่เราชอบมาอย่างหนึ่งนะคะเราก็คิดเสมอว่าสิ่งเนี้ยมันจะมีประโยชน์กับผู้คนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะคะให้พร้อมที่จะ เปิดใจที่จะให้โดยไม่หวงวิชาแบบนี้นะคะ สมมติว่าคุณเก่งเรื่องเกษตรแล้วคุณก็ผลิต ตัวจุลินทรีย์แบบที่ใช้ สำหรับบำรุงพืชอะไรอย่างนี้ เป็นปุ๋ยอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อมีคนมาถามสูตร เราก็ต้องเปิดใจที่จะยอมให้ไปนะคะ แล้วก็พอมันใช้ได้ผลจริงๆ คนเขาก็จะไปบอกต่อ แล้วก็แนะนำให้กลับมาดูช่องเราโดยที่เราไม่ต้องซื้อแอดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการ grow แบบออร์แกนิก หรือว่าการทำให้มียอดวิวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็การทำให้สร้างรายได้ได้จาก YouTube นั่นเองค่ะ อันนี้สิ่งที่สตาร์อยากจะบอกกับทุกคนว่ามันเป็นสิ่งที่คุณทำสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้องยืมมือใครนะคะ ทำได้ด้วยตัวเองนะคะ สมมติว่าใครที่ทำ YouTube มือใหม่แล้วท้อจับอันนั้นทีนึง แล้วก็ไปจับอีกอันนึงทีนึงอย่างนี้นะคะ เปลี่ยนสลับไปเรื่อย ระบบเขาก็จะเดาใจเราไม่ถูกเช่นเดียวกันว่าเราจะทำอะไรกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมใจแล้วก็ต้องศึกษาตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นเลยว่าเราควรทำยังไงให้มันสำเร็จนะคะ ควรสำเร็จนะคะ มันไม่ได้สำเร็จชั่วข้ามคืน แต่เราต้องทำสิ่งเดิมซ้ำๆซ้ำๆยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราจะขับรถให้เป็นนะคะ จะสำเร็จในการที่จะเรียนขับรถ แล้วจนสอบใบขับขี่ผ่าน เราต้องขับแบบเดิมๆเดิมๆเดิมๆซ้ำๆจนกว่าเราจะเป็น จนกว่าเราจะเก่งแล้ว จนกว่าเราจะสำเร็จ เช่นเดียวกันทฤษฎีเดียวกันเลยนะคะ กับการทำ YouTube ก็คือเราทำแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆนะคะ มันก็จะทำให้เราสำเร็จนะคะ ไม่ว่าเราจะสมมติว่าสตาร์เป็นช่างตัดผม เราก็ไปเรียนตัดผม เราไม่ได้ไปเรียน2วัน แล้วเราจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น แล้วเราจะสำเร็จในทางด้านอื่น อันนี้ให้คิดง่ายๆเลยว่าสิ่งที่จะทำ YouTube ให้สำเร็จ สมมติว่าคุณอยากจะ เลี้ยงไก่หรือว่ามีความ expert นะคะ มีความเชี่ยวชาญทางด้านดูแลไก่แบบนี้นะคะ เราก็เขียนมาเลยนะคะ สัก 100 ข้อว่าวิธีการดูแลเลี้ยงไก่ตั้งแต่ ฟักไข่ออกมาเลยนะคะ แล้วก็ จนโตจนมีผลผลิตอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ day 1 จนถึง day ที่ 100 แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สตาร์อยากจะแชร์นะคะสำหรับคนที่ยังไม่สำเร็จเพราะสตาร์อยู่ในวงการนี้มาก็หลายปีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแรกๆเราก็ไม่ค่อยมีใครมาสอนเราแบบนี้เนาะ แต่พอตอนนี้เราก็อยากจะมาแชร์ ไม่ได้ถือว่าเป็นการสอนนะคะ แต่เป็นการแบ่งปันนะคะว่าเงินมันมีอยู่ในอากาศจริงๆนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบไม่เข้าใจแล้วก็อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วเดี๋ยวสตาร์จะมาพูดแล้วก็มาทักทายกันใหม่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ Inside YouTube เนี่ยมีความหวังว่ายังไงนะคะ หวังว่าให้ทุกคนแบบได้เข้ามาเรียนรู้นะคะ กับกฎ YouTube ต่างๆ แล้วก็วิธีการเพิ่มยอดวิว วิธีการสร้างคอนเทนต์ต่างๆนะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่อยู่ใน YouTube นะคะ เป็นเรื่องราวที่อยากจะเอามาแชร์ เพราะว่า ถ้าเราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็ต้องรู้ให้ลึกรู้ให้จริง แล้วก็ที่สำคัญนะคะกฎ YouTube เขาจะเปลี่ยนอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามให้ทันนะคะ ต้อง up to date จริงๆนะคะ วันนี้สแตกก็ว่างก็เลยมาทำคลิปสั้นๆนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้กัน ถ้าใครมีคำถามอะไรสำหรับการทำ YouTube มือใหม่ วิธีการถ่ายวิดีโอ วิธีการตัดต่อแอปไหนที่ใช้ตัดต่ออะไรแบบนี้เนาะ ก็มีอยู่ในช่องนี้นะคะ Inside YouTube นะคะ ถ้าสตาร์ได้เข้าไปใน YouTube Space นะคะ วันไหนก็ตามนะคะสตาร์ก็จะเอาเรื่องราวต่างๆ ที่จะเอามาแชร์นะคะ ว่าในนั้นเขามีอะไรกันบ้าง แล้วคอยติดตามชมกันค่ะ วันนี้สตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการทำ YouTube แล้วก็เปิดสร้างรายได้ได้เงินเยอะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าใครไม่คิดที่จะเปิดสร้างรายได้ ก็มีวิธีการหาเงินอย่างอื่น อย่างเช่น รับงานสปอนเซอร์อะไรแบบนี้นะคะแต่ก็มีคุณลูกค้าที่มาให้ทำช่องให้ แล้วบางคนก็บอกว่าอยากแค่โปรโมทสินค้าไม่ได้อยากได้รายได้จาก YouTube นะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าไม่ได้อยากได้จากเงินจาก AdSense นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้จำนวนที่เยอะมาก แต่เขาอยากจะได้แบบ ได้งานสปอนเซอร์อะไรอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นทำช่องอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้ไปรีวิวร้านอาหาร แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้นะคะ มารีวิวแล้วก็ได้เป็นพวกสปอนเซอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีหลายช่องทางมากๆในการทำ YouTube แล้วเรารู้สึกว่ามันมีรายได้มากกว่า 1 ทางนั่นเองนะคะ โอเค วันนี้สตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วจริงๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ